รวมปีชงนะครับ ปีชงนักษัตริย์ ปีชงร่วมนะครับ มีปีชงตนเอง ปีชงแล้วก็ชงร่วมนะครับ ถ้าใคร ชงก็ไปสะเดาะเคราะห์นะครับ ในปีนั้นก็ไปสะเดาะเคราะห์ ตามวัดจีนนะครับ เขาจะมีบูชายันนะครับ บูชายันสะเดาะเคราะห์ ก็ให้พกยันหรือว่าพกเหรียญ ปูตีเฉียนนะครับ เหรียญจีนจักรพรรดิที่มีรูวงกลมและมีรูสี่เหลี่ยมตรงกลางนะครับ มาบูชาไว้นะครับ ติดตัวไว้ ใครปีชงก็ มีปีชงตนเองนะครับ ปีชงแล้วก็ปีชงร่วม ปีนี้ก็ปี 2564 ปี 2564 ปีชงตนเอง ปีฉลู ปีชงเต็มๆก็ ปีมะแม่ ปีชงร่วมนะครับ ก็มี ตามลำดับความแรงความเบา ฉลูจอมะโรง64 65 ปีขาน ก็จะชงวอก ปีขานตรงข้ามวอก ก็ชงร่วมกับขานมะเสงกุลนะแล้วก็66ก็ปีเถาะ เถาะพลการ ตรงข้ามกันก็ชง ปีตรงข้ามกันก็จะชงแรงนะ ก็จะบางคนก็ไม่แน่ใจนะครับว่า บางคนก็ไปทำก่อนปีชงปีนึงก็จะดีนะครับ ทำก่อนปีชงปีทำก่อนปีชงปีแล้วก็ทำปีที่ชงแล้วก็ทำปีที่ เลยชงมาปีนึงครับ ถ้าทำได้3ปี ก็จะดีนะครับ ก่อนชงชงแล้วก็หลังชงปี ก็ส่วนมากถ้าใครดวงดีก็หรือมีของ มีพุทธคุณก็จะ แคล้วคลาดนะครับ แต่ถ้าใครดวงซวยดวงตกแล้วก็ ลืมไปทำนะครับ ก็อาจจะมีเหตุได้ ถ้าทำไว้ก็ดีครับ ความโชคดีก็จะอยู่กับเรา บางคนก็ลืมทำนะครับ อาจจะไม่โชคดี